อ๋อครับ อาคาร ๑ครับ
อาคาร 1
อาคาร 1
อาคาร 1 อาคาร 1
อาคาร 1ครับ
เขาจะสร้างอาคารใหม่ไงมีสถานที่แล้ว
ก็ลองจะรู้สึกยังไงบ้าง
เธอไม่ต้องมาสัมภาษณ์ครูหรอกครูรู้หรอกเธอมาสัมภาษณ์ ก็คือมันก็เสียดายแหละนะแต่ว่ามันจำเป็นมันก็ต้องรื้อเพื่อมีห้องเรียน ถูกไหมล่ะ เพราะเรามันไม่มีสถานที่โรงเรียนเรามันไม่มีที่เราก็ต้องยอมรับถูกไหม
ใจหนึ่งก็ยังไม่อยากเท่าไหร่
ก็ยังคิดถึงเหมือนกันใช่ไหมเพราะครูอยู่มาก่อนเธอ
ถ้ามีการสร้างตึก7ชั้นนี่แทนที่รู้สึกเสียใจแต่ถ้า มันช่วยให้เด็กมีห้องเรียนเพิ่มขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าพวกเราก็ออกแล้วแล้วพวกเราจะอยากให้มีแบบนั้นแต่ว่ารุ่นที่เด็กๆที่ออกไปก็อยากจะให้มันมีตึกไออาคาร 1อยู่ พวกศิษย์เก่าก็อยากให้มีแต่อาคาร 1อยู่
ถ้าเด็กก็ศิษย์เก่ากับเด็กส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าให้อยู่ มากกว่า แล้วถ้านี่ครับ ถ้าโซนนี้มันก็ได้
ไม่ จะสร้างอาคาร ใหม่
แล้วถ้าอาจารย์รู้สึก เฉยๆเสียใจ
เพราะว่าครูเป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบไม่รู้จะอนุรักษ์ทำไมมันไม่มีประโยชน์
อาจารย์ผมสมัยใหม่มาก
ใช่ ทำโมเดลไว้นี่สำหรับคนที่แบบยังรู้สึกผูกพันกับเมื่อร้อยปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำโมเดล
ครูอยู่มา30 กว่าปีแล้วคุ้นกับมันตั้งแต่มันมีอะไรนะ ระเบียงข้างหน้าแล้วก็มีซุ้มดอกไม้มีอะไร
เพราะแต่ก่อนมี
แล้วก็เคยใช้สอน
เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรแล้วเมื่อก่อนมันใช้สอนด้วย เป็นห้องที่คุ้นเคยหน่อย วันนี้เราจะต้องสร้างตึกใหม่แล้วก็ต้องรื้อนั่นเอง แล้วก็ไม่ต้องไปติดยึดอะไรมันนะ
เฮ้ยติดยึด
เอา ยึดติดยึดเหมือนกันแหละ
ครับ
แต่ด้วยเนื่องจากด้วยว่ารูปลักษณ์ของอาคารเนี่ย มันจะยกดีดเนี่ย มันก็ต้องใช้เงินสูงเพราะโรงเรียนเราเนี่ยมันอยู่ริมน้ำมีการ และอีกอย่างหนึ่งประการสำคัญคือมันอยู่ตรงที่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยห้องเรียนไม่พอเรียน ถ้าการที่รื้อไปเฉยๆเนี่ยมันไม่ดีแต่นี่เขารื้อเพื่อสร้างอาคารใหม่ ก็เห็น
ถ้า อาคารที่เก่าที่สุดของโรงเรียนเราจะถูกทำลายไม่ใช่ถูกทำลาย
ถูกรื้อ
หรือเราสร้างใหม่ จะรู้สึกยังไง
มีอะไรจะพูดอีกไหมนิดนึง
มันไม่ใช่เสียใจมันขึ้นอยู่กับความจำเป็น แต่ว่าในใจครูนะถ้าเราจะอยากจะอนุรักษ์ไว้เราก็ ถอดถอนได้ไหมแล้วไปปลูกใหม่ในที่ที่เราพอมี แต่เราก็ไม่เห็นที่โรงเรียนเราเลยที่จะปลูกได้ แต่ข้างล่างเนี่ยปลูกกินหมดเลย
โมเดลดีที่สุด
แล้ว พูดง่ายๆเนี่ยอาคารเนี่ยด้วยจริงๆนะโรงเรียนเนี่ยไม่อยากให้เด็กขึ้นไปเรียนเลยเพราะว่าปลวกเนี่ยมันกินเสาไม้กินอะไรจนหมดเกลี้ยงคือถ้ารับเด็กน้ำหนักเด็กมากๆเนี่ย ก็จะพังแต่ถ้าเขารื้อแล้วเขาสร้างอาคาร6 หรือ 7ชั้นเนี่ยเพราะว่ามันจำเป็นอะ7 ชั้น 6 ชั้น
ว่า
จะสร้างเป็นแนวนี้แนว ก็เห็นดีด้วย ของอ่ะมันก็ควรจะอนุรักษ์ไว้แหละแต่ว่า ถ้าถามความสำคัญ มากอันตามอันดับอ่ะ อันนี้ก็มีความสำคัญมากเพราะว่าโรงเรียนเราก็ไม่พอที่จะเด็กจะเรียน เป็นปัญหาจริงว่าทุกวันนี้เด็กเราเนี่ยขาดห้องเรียนพอขาดห้องเรียนมันก็มีปัญหาตามมาเช่นเมื่อห้องเรียนไม่เพียงพอเด็กไม่มีห้องประจำเด็กไม่มีห้องประจำเนี่ยเด็กก็มาเล่นข้างล่างหรือว่าทำอะไรนะ คือถ้าเขามีห้องประจำเนี่ยก็ให้ได้ห้องใช้ห้องเขาเนี่ยอ่านหนังสือทำการบ้านได้ในช่วงชั่วโมงเรียน
แทนที่เสียเวลา
ก็ดีที่สุดนะถ้าเด็กทุกคนมีห้องเรียนประจำแต่ที่เห็นนะที่ครูเห็นมาเนี่ย ถ้าเมื่อไรก็ตามที่โรงเรียนเนี่ยมีห้องให้เด็กเพียงพอ ปัญหาต่างๆมันก็จะลดน้อยลงปัญหาของโรงเรียนทุกปัญหา ก็จะลดน้อยลงเพราะถ้ามีห้องเรียนประจำห้องนี้เป็นเจ้าของปัญหาเรื่องการเขียนโต๊ะหรือทำอะไรเนี่ยก็ลดน้อยลงการ อาชญากรรมทุกประเภทที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนเช่นปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรเนี่ยมันก็พอเด็กอยู่ในห้องก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้